เรียก
แม่กินนึง กินเร็วมีการแบะปากด้วย <laughs> ไม่ยอมกิน
ธรรมดา
เค เอฟ ซี นะคะ แล้วมีการแบะปาก แม่ชิมแล้วตอนนี้อุตส่าห์ทำให้ เอ้า
เราก็เขากันอะไร
นะ ใช่ เอาตา
ป่าอะไร
แม่อันหน้ามานี่แต่แม่นางอันหน้ามานี่แม่นางแบบนั้น หันหน้ามาดีๆนะคะ แม่อร่อยไหม สวยไหมทรงผมอ่ะ <laughs> แม่ทำหน้า
ปั้นปั้น
แม่ทำหน้ายังไงอ่ะ เอานี่
เจ้า
แม่นี่กินอันนี้ โคสโล กิน เค เอฟ ซี กับคุณแม่ค่ะ สวยไหม รีวิวนะคะ หนูชอบกินไก่ป๊อป มันมีแป้งเยอะ
ไปบ้านแบบนี้ไม่ได้เมียที่
หืม
ไม่ได้เมียที่
หิว
เจ้า บ้านมันจักอะไร
<laughs>
เจ้าจักรวาลมัน